โอ้ยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง research เรา search มาให้แล้ว วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาลงอีเวนต์ Raid 7 ดาวของเจ้ากอริลลันดากันนะครับ ก็เจ้ากอริลลันดาเนี่ยจะมาเป็นอีเวนต์ 7 ดาวนะครับตั้งแต่วันที่ 28 นะครับกรกฎาคม จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็รอบที่2นะครับจะมาในวันที่ 4 สิงหาคม จนถึงวันที่ 7 สิงหาคมนะครับเริ่มเวลา 7 โมงเช้าจบ 7 โมงเช้าเหมือนกันนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเรียกว่าแนะนำนะครับวิธีการโซโล่เจ้ากอริลลันดาตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาดูที่ detail ของเจ้ากอริลลันดากันก่อนดีกว่านะครับ เจ้ากอริลลันดานะครับลิงพืช starter Gen 8 นะครับ ก็เป็นธาตุพืช pure ๆเลยนะครับธาตุพื้นฐานของเขานะครับ ส่วนใน Tera Raid ครั้งนี้เนี่ยจะมาเป็น Tera ธาตุ normal นะครับ นิสัยนะครับจะมาเป็นนิสัย Jolly นะครับก็คือเพิ่ม speed แล้วก็ลด Special Attack นะครับก็คือเป็นสาย speed แล้วก็ตีกายภาพนะครับ Ability เนี่ยเป็น Hidden Ability นะครับ Grassy Surge นะครับลงมาถึงปุ๊บจะเปิด field พืชเลย ส่วนท่าที่มีมานะครับก็มีท่า Signature นะครับอย่างท่า Drum Beating นะครับแล้วก็ Acrobatic Body Slam Low Kick นะครับ ส่วนเวลาสู้ raid นะครับจะมีท่านอกระบบอีก 3 ท่านะครับก็คือจะมีท่า Growth ที่เป็นท่า buff พลังโจมตีกายภาพ แล้วก็ buff พลังโจมตีเวทอย่างละหนึ่งระดับนะครับแล้วก็จะมีท่า Buck Up นะครับที่เป็นท่า buff พลังโจมตีกายภาพ แล้วก็พลังป้องกันกายภาพ แล้วก็จะมีท่าโจมตีอย่าง Boom Burst นะครับที่จะใช้หลังจากเปิดโล่นั่นเอง และตัวที่ผมแนะนำนะครับให้เอามา solo raid เจ้ากอริลลันดาเนี่ยก็คือ Iron Hands นะครับ Iron Hands เนี่ยเป็นโปเกมอนที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะ เพราะว่าผมลองหลายตัวแล้วนะครับเพราะรู้สึกว่าไม่ work เลยนะครับ มี Iron Hands เนี่ยที่น่าจะ work สุดนะครับ ก็คือโปเกมอนต่อสู้สายฟ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะกับการลง raid นะครับ ก็ Iron Hand นะครับใส่ Tera เนี่ยเป็นธาตุ Fighting นะครับ ก็คือธาตุต่อสู้ แล้วก็ไอเทมเนี่ยถือเป็น Shell Bell ไว้ก็ได้นะครับ ไอเทมติดตัวสายตี raid อยู่แล้ว ส่วน stat นะครับก็ลง EV นะครับเป็น 252 HP กับ ATK ไปเลยนะครับ แล้วก็ท่าที่จำเป็นต้องติดมาเลยนะครับ ก็คือมี 3 2 ท่านะ2ท่าหลักๆ ก็คือท่า Belly Drum กับท่า Drain Punch นะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งที่ติดมาด้วยก็ได้นะครับก็คือท่า Force Palm นะครับที่เป็นท่าโจมตีแล้วมีโอกาสทำให้ติดชาด้วย ส่วนวิธีการสู้นะครับผมจะไม่แนะนำเป็นขั้นตอนเป็น pattern ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันมีอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้เราจะต้องปรับการสู้นะครับไปตามสถานการณ์ ก็คือจริงๆเนี่ยลงมาแล้วไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับลงมาแล้ว Belly Drum นะครับแล้วก็ Drain Punch รัวๆนะครับก็คือลงมา buff ตัวเองแล้วก็ต่อยไปรัวๆนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ผมบอกก็คือ bot นั่นเองนะครับ bot ที่เราจำเป็นต้องมีเลยนะครับก็คือ bot ที่มี Intimidate นะครับจะเป็นมุคูฮอกหรือว่าเคนทารอสนะครับหรือว่าวินดี้ก็ได้นะครับตัวที่มี Intimidate นะครับลงมาถึง Intimidate ให้เราก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่มีนะครับผมลองหลายรอบแล้วถ้าไม่มี Intimidate นะครับ ยากมาก เพราะว่าเจ้ากอริลด้าเนี่ยมันมีท่า buff เยอะมากนะมันจะ buff ตัวเองอยู่นั่นแหละนะครับจนเราเนี่ยก็เริ่มจะยืนไม่ไหวนะครับในช่วงหลังๆเนี่ยวิธีการสู้นะครับก็อย่างที่บอกเลยว่าลงมาถึงเนี่ย Belly Drum นะครับ buff ตัวเองก่อนเลยนะครับแล้วเราก็ใช้ท่า Drain Punch นะครับดูดเลือดคืนมาพอผ่านช่วงแรกมาแค่ 2-3 turn นะครับกอริลด้าเนี่ยจะเปิดโล่นะครับหลังจากเปิดโล่แล้วเนี่ยก็จะมีการ buff แล้วก็ใช้ท่า Boom Burst นะครับแล้วก็จะล้างสถานะฝั่งเราด้วยอ่ะซึ่งจังหวะนี้เนี่ยก็คือจังหวะที่ผมบอกว่าลองอ่านสถานการณ์กันเอาเองแล้วกันนะครับก็คือจะ ใช้ท่าถ้าให้ผมแนะนำนะคือใช้ท่า Force Palm นะครับเราจะไม่ buff ตัวเองนะครับไม่ Belly Drum แล้วก็ไม่ Drain Punch ดูดเลือดสู้นะครับเราจะพยายามใช้ท่า Force Palm นะครับทำให้กอริลด้าเนี่ยติดชาไว้ก่อนครับแล้วเราก็ปล่อยตายไปเลยอ่ะปล่อยตายไปรอบนึงก่อนนะครับแล้วก็ลงมาเลือดเต็มๆเนี่ยพอลงมาเลือดเต็มๆกอริลด้าติดชาอยู่นะครับเราก็ใช้ท่าBelly Drum นะครับ buff แล้วก็เริ่มใช้ Drain Punch เนี่ยตีรัวๆนะครับพอแปลง Tera ได้ก็แปลง Tera ตีนะครับแต่ว่าแนะนำว่าอย่าไปแปลง Tera ตอนที่มันยังสุ่มเสี่ยงนะครับก็จริงๆเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นะครับแค่เรายืนในช่วงแรกนะครับพยายามยืนพยายามแบบ หาจังหวะที่เราแบบว่าชัวร์แล้วนะครับแบบดูดเลือดสู้ได้แล้วนะพอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะแบบ ใช้ Drain Punch เนี่ยต่อยดูดเลือด คืนมาได้รัวๆเลยครับก็ มีแค่ช่วงที่มันเปิดโล่แค่ช่วงนั้นแหละที่มันจะมีความแบบ ยุ่งยากนิดนึงนะครับก็อย่างที่บอกเลยตัวสำคัญนะครับคือบอทนะครับบอทที่มี ability intimidate นะครับที่พอจะช่วยเราได้นะครับอย่างบูโคฮอก เคนทารอสแล้วก็วินดี้พวกเนี้ยจำเป็นเลยถ้าไม่มีเนี่ยก็คือแบบเข้ามาไม่เจอบอทพวกนี้นะครับรีห้องได้เลยนะครับกด run หนีออกไปแล้วก็หาบอทใหม่ได้เลย วิธีการสู้เนี่ยจะว่ายากก็ไม่ยากนะครับจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับก็อยู่กับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับกับ3ท่าที่ผมแนะนำมาก็คือท่า Belly Drum นะครับ Drain Punch แล้วก็ Force Palm เนี่ย ผมลองมาหลายตัวแล้วนะครับก็เจ้า Iron Hands เนี่ยเป็นตัวที่ คิดว่า work สุดละมันดูแบบใช้งานได้ดีสุดแล้วนะครับตัวอื่นดูไม่ work เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวิธีการโซโล่เจ้ากอเรนด้าเนี่ยผมก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะ ส่วนการลงเป็นทีมเนี่ยผมไม่มีทีมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอผม live stream แล้วก็ รอเพื่อนๆนะครับรอคนดูเนี่ยมาช่วยกันทดสอบวิธีการลงแบบเป็นทีมแล้วกันนะครับว่าจะมีวิธี one hit KO มันไหมหรือว่าลงเป็นทีมยังไงนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ PeExTic Research วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบาย